<laughs> สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ป๊าป๊าพามาตัด ป๊าพามาตัดขี้เหล็ก
ตัดแล้ว
นี่แล้วก็นู่นเลย ต้นยอด้วยป๊า นั่นแหละตัดให้กุดเลย พอละ เราจะเอาขี้เหล็กมาทำปุ๋ยหมัก ขี้เหล็กนี่ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีมากเลยรู้ป่ะ เนี่ยต้นขี้เหล็กอะ่ะปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะเอาใบมา ทำน้ำหมักไล่แมลง น้ำหมัก เนี่ยทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยรู้ป่ะ ส่วนมากเกษตรกรเขาจะปลูกพวกพืชสมุนไพรเนี่ยเอาไว้ ทำสมุนไพรไล่แมลงโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมี ประโยชน์กินดีนะเนี่ยสำหรับคนที่ ลดน้ำตาลในเลือดป้าตัดดีๆเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่นะเป็นย่านางนั่นน่ะ โอเคปล่อยไว้แค่นั้นนะ นู่นเลยไปตัดนู่นต่อเลย ต้นยอต้นยอ ให้ป้าเรามาช่วย ออกกำลังกายกันสองคนตายาย <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหุนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน พอแล้วป๋าไม่ต้องให้ตัดมาก จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวันต้นยอ
ต้นไหน
เพื
ใบให่ญ่ๆเนี่ย
อท่านผู้ชมใช่แล้วร้องไม่จบ จบแล้วจบแล้วร้องจบแล้วตัดเลยตัดให้สั้นๆเลยป๊า แล้วเราก็จะเอาใบยอ มาทำปุ๋ยหมักเช่นกัน นี่ พวกพืชสมุนไพรต่างๆสามารถทำเป็นปุ๋ยหมักได้หนักค่ะ ใบยอนี่กินดีลดไขมันในเส้นเลือดลดน้ำหนักโอ๊ยตายแล้วโอ๊ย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  ดีดีดิ อึ๊บป้าวางดีๆเออ อุ้ยเดี๋ยวทับ เดี๋ยวทับมะยมมะยมที่เราตอนกิ่งเองเห็นไหม ตัดให้หมดเลยให้เตี้ยๆเลยแล้วมากองไว้ตรงนี้แหละ ให้ป้าป้าช่วย อึ๊บ ไง ให้ป้าป้าเราช่วยตัด นี่ โล่งไหมโล่ง เดี๋ยวป้าป้าตัดต้นคะน้าเม็กซิโกให้กุดๆไปเลยนะตรงนั้นอ่ะ ตัดให้กุดๆเลย เนี่ยตัดกุดหลายรอบแล้วนะเนี่ย เขาก็ยังนี่อยู่ ยังแตกยังงอกมาออกจากกำแพงนั่นน่ะ คะน้าเม็กซิโกเฮ้ยนั่นของยายอย่าไปดึงสิภูแม่ เดี๋ยวกันคะน้าเม็กซิโกอยู่นี่ เห็นป่ะ มันเอาให้กุดๆเลยกุดอีก อืมตัดให้กุด นี่ป้าป้าเดี๋ยวก่อนป้าลุกก่อน ป้าเหยียบอะไรเนี่ย โอ้โหเหยียบ ตายแล้ว
มะนาว
ไม่ใช่มะนาวมันมะม่วงหาวมะนาวโห ระวังหน่อยเอาเอาไม้ก้าวดีๆ ตัดให้กุดๆ เดี๋ยวให้ ป้าตัดนี่ด้วย ตัดชะอมด้วยป้าเอาให้กุดๆเอาให้ครึ่งหนึ่งของต้นชะอมเนี่ย เนี่ยพลูแม่พลูแม่กำลังงามเลย เกือบแล้วเกือบตัด ไปตัดกิ่ง อ่าน่ะป้าแล้วตัดนี่ด้วยป้านี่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 ตัดครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลยเดี๋ยวให้แตกใหม่ โอ้โอ้ย อืม อึ๊บ ครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งเดียวพอ นี่ด้วย อืม ครึ่งเดียว นั่นแหละ ตัดครึ่งหนึ่ง เรียบร้อย โล่งเลย เอาแหละ ทีเนี้ยเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ไงให้ชะอมแตกใหม่ ทำปุ๋ยหมักให้หมด ตัดให้มันสั้นๆกุดๆ ดูสิเต็มเลย เดี๋ยวเราก็จะได้ปุ๋ยหมัก อีกเยอะ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเอานี่ออกก่อน เฮ้ย เห็นยายเห็นยาย เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายยายก่อน อุ้ยโอ้ทักทายยายกันนะจ๊ะกำลังปั่นผ้า สวัสดียายก่อน สวัสดีกัน
สวัสดีค่ะ
เออกำลังนั่งมึนๆงงๆอยู่เนี่ย
เมาค่ะ
เมา <laughs> ยังไม่ส่างค่ะกินพวกอาหารเสริมด้วย ต้องบำรุงแม่หน่อย ป้าแม่เขามานั่งมองดูห้ามมาตัดพลูแม่ <laughs> เนี่ยขนาดตัดกุดแล้วนะยังนี่เลย ตัดได้เออขา ขาก็ตัดได้ โอ้ย เยอะไหมเยอะเลย ช่วยกันสองตายาย อืม อันนี้ปุ๋ยหมัก ตัดอะไรก็มาหมกหมกไว้ในเนี้ย แล้วก็ใส่น้ำหมักจากเศษอาหารลงไปด้วย แล้วก็เนี่ยต้น เอ่อไหนหนาของพี่หนุ่ยนี่ได้ปุ๋ยด้วยนะได้ปุ๋ยรากอะทะลุไปได้ปุ๋ยละ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ เอาไปไว้ในนู่นดิ ป้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ พาชมสวนหลังบ้านก่อน อ่าพาชมสวนหลังบ้าน ป้าก็สอยสิป้า ให้ป้าสอยมะม่วงลงมากิน เห็นไหมได้เยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บทำปุ๋ยหมักให้หมด เขามีฤทธิ์ฆ่า เชื้อโรคเชื้อราเนี่ยเขามีฤทธิ์ฆ่าปลวก ไหน มันไม่ใช่สุกคาต้นเลยป้ามันจะเน่าแล้วดิ
อืม
ไหน เอาไปไว้ในครัวให้ด้วย มันมีฤทธิ์ กำจัดปลวกด้วยนะ เนี่ย เอาไปขยำขยำขยำ ที่เยี่ยปั่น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  แช่น้ำให้ละเอียด ไปรดราดพวกปลวก แล้วก็ ปลวกนี้หายหมด โอ้โหกุดเลย กุดแล้ว นะเนี่ยทำปุ๋ยหมักได้หมด เฮ้ยมาทับ โอ้ยมาทับเอาแป้นชราพรแป้นชราพร มาทับมะนาวแป้นชราพร <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> เพิ่งจะอัดไปหยกๆเออพี่กบพี่ฝนมะนาวแป้นชราพรมาไว้หลังบ้านหนึ่งต้นนะจ๊ะ เดี๋ยวกัน พาดูนี่ก่อน อู้แตกยอดดีเนี่ย นี่ไหนหนาเราจะได้กินไหนหนาแล้วจะได้กินเปล่าไม่รู้ <laughs> รอลุ้น รอลุ้นจะได้กินไหนหนาไหมเนี่ยฮะ ติดดอกติดดอก แต่ที่นี่มันจะเหี่ยวเหี่ยวเฉาไป นะ ดอกเหี่ยวแล้ว เหี่ยวแห้งไปว้าย เนี่ยรอลุ้นไปก่อนว่าจะได้กินไม่กิน อืม นี่มะยมต้นนี้นะเป็นต้นที่เราตอนกิ่งเอง เพราะฉะนั้น เอาไว้อยู่หลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวให้รากลงดิน ปลูกหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัดแต่ง ใบมะยมนี้เขาก็ไปกินกับส้มตำอร่อยยอดมะยมเนี่ยยอดอ่อนๆ อร่อยนะ ใบเนี่ยตัดไปรูดๆไปหมกปุ๋ย เดี๋ยวเราให้ดูอะไร เป็นไงจ๊ะนี่ถั่วถั่วพู ถั่วพูสะกดพอพานสระอูนะ อันนี้จะเก็บไว้ทำไหมนี่ทำเมล็ดพันธุ์ อืม ติดดีอยู่ถั่วพู เดี๋ยวเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ เออ เช้ามาก็มีงานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมแล้วพวกเรา นะ งานเยอะดีจริงๆนี่เดี๋ยวต้องเก็บ ทำปุ๋ยหมักให้หมด เนี่ยป๊าป๊าตัดจนกุด อืม เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่หน้าฝนเดี๋ยวแตกเร็ว โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่เดี๋ยวต้อง อันนี้เดี๋ยวจะให้ รากลงดินไปเลย มะม่วงหาวมะนาวโห ปลูกไว้ กินเป็นยา กินพืชผักเป็นยา ดีกว่ากินยาเป็นอาหาร อุ้ยนี่นี่นี่หม่อน นี่ สวยงามไหม ไหนเก็บผ้าหน่อยสิ หม่อนดำออสตุรกีน้องหนวดนะเนี่ย มาริขาวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมลี่ขาวตาเที่ยงนครพนมด้วย เอ่อรอ รอชมผลงาน เอ่อปลูกหม่อนปลูกฟิกในโรงเรือนของน้องหนวดไปช่วยกันอุดหนุน สองตายายน่ะน้องปอกับน้องหนวดด้วยนะจ๊ะ ขยันมากๆนี่ด้วยอันนี้เอามาทิ้งๆไว้นึกว่าจะตายนะ ไม่ตายเนี่ย <laughs> แบบ อัดน้ำนี่เลย น้ำหมัก เอออัดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไงเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว เนี่ย เกิดดีนะ เด็ดยอดเด็ดยอด นี่ เดี๋ยวจะไปกิน หม่อนดำออสตุรกีหวานด้วยนะเนี่ยเนี่ย อันนี้กิ่งปักชำมันปูตัดแต่งไปแล้วแตกใหม่เนี่ยสวยงาม มันปูนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายเนี่ยนี่เหมาะมากเลยที่ตัดกิ่งปักชำ เนี่ยตัดตัดเสร็จกด ข้อเอาข้อลงดินนะเนี่ยกดเลยแล้วดินให้ดินแน่นๆนะริดใบออกนะ เขาจะได้กันกันคายน้ำ เนี่ยสองต้นเนี้ย มีมันปูกินลงดินแล้ว มีดำออตุรกีสามต้นลงดิน นะจะให้ดูอะไร จะให้ดูอะไรอ๋อนี่เราเอา วันนั้นตัด หญ้า ตัดหญ้าดันไปตัดต้นถั่วด้วย ตายเลย ไม่ใช่ตัดอย่างเดียวเราดึงแล้วเราถึงด้วยมันก็เลยแบบ ต้นถั่วตายเลยเลยเอาที่เราเพาะไว้มา มาวางตรงนี้ใหม่ นี่ ทีนี้รอกินถั่วฝักยาว ต้นนี้ มะละกอนี่ตัดไป มีปัญหา นี่ก็เพิ่งตัดไปยังรกๆอยู่หลังบ้าน อุ้ยนะถั่วถั่วพูอุ้ยเดี๋ยวเก็บละเก็บดีกว่าฮะ เดี๋ยวเก็บเลยแล้วกัน เดี๋ยวก่อน นี่ก็พริก เดี๋ยวเอาให้ดูแค่นี้แหละ ขยันทำช่องกันเด้อพวกเรา ขยันขยันสู้กันต่อไป รับรองได้ พวกเราจะมีเงินใช้ในอนาคตมากน้อยก็มีอยู่แล้วถ้ายังขยันทำต่อไป สู้ เรียนรู้ควบคู่กันไปมันมีเทคนิคดีๆที่จะทำให้เราผ่านกฎ ผ่านช่อง ผ่าน แล้วมีเงินมีรายได้ เราอย่าไปมองช่องที่เขาโปรโมทช่องนะเดี๋ยวจะ ทำให้เรา ท้อ คนที่มีเงินก็ส่วนมากเขาเสียเงินโปรโมทช่องกัน มันทำให้ช่องโตเร็ว โตเร็วโตไวคนเห็นเยอะ แล้วคนเข้ามาด่าเยอะ <laughs> ตื่นเช้ามาลบไหวบอกคลิปอ่ะเอ้ยลบลบคอมเมนต์ไหวหก ฮึบนี่ เก็บดีกว่า นะถ้ามีคนเห็นเยอะ นั่งลบคลิปที่เขาด่าเราหยาบๆคลายๆอ่ะ <laughs> จริงๆอันนี้เรื่องจริง เฮ้ยอันนี้เก็บไว้อุ้ยตายแล้วลูก หลายๆคนอ่ะที่ทำ คืออย่างที่บอกทีมงานโปรโมทช่องเขาจะบอกไว้อยู่แล้ว เพราะว่าคนเห็นเยอะ เขาไม่ชอบเพราะเข้ามาด่าเรา ด่าหยาบคายก็เยอะเพราะฉะนั้นขนาดช่องเรานะ ไม่ได้โปรโมทช่องนะ ช่องมันโตไงก็มีคนเข้ามาเห็นเยอะ ทีนี้เราก็โดนคนด่าเรื่อง พูดจาห้าวๆห้วนๆเสียงห้าวๆห้วนๆอย่างนี้แหละ แต่จำไว้ว่า เรา ไม่พูดจาหยาบคาย ไม่ทำผิดกฎ YouTube ใช่ไหม ไม่ทำผิดกฎหมาย เราทำช่องเราไป เราห้ามไม่ได้หรอกใครจะมาชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ห้าสิบห้าสิบไปเลยดีกว่า คือมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเอาอย่างละครึ่ง เตรียมทำใจ เตรียมพร้อม เรื่องนี้ไว้ด้วยเพราะเราถือเป็นบุคคลสาธารณะ Dislike ไม่ต้องห่วง ทุกช่องมีแน่นอน อนาคตถ้าช่องโต เป็นเรื่องปกติ คำด่าพูดจาหยาบคายมีแน่นอน จากประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube มันจะสามปีเนี่ย โดนมาหมดแล้ว <laughs> ฮะ โดนด่าหยาบคายอ่ะ เยอะ เราบางทีก็ส่งส่งไปให้เพื่อนๆในกลุ่มไลน์แล้วก็บอกพวกเขาว่าเนี่ย การทำช่อง YouTube เนี่ยมันเป็นเหมือนพวกบุคคลสาธารณะ เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมเลย รับให้ได้คอมเมนต์หยาบคาย คอมเมนต์ด่า เป็นเรื่องปกติ ในการทำช่อง YouTube ทำเพจ สู้กันต่อไปนะจ๊ะ เรานี่จะ เอ่อ อย่างที่บอกนะ ลงคลิปไปโดยไม่ต้องสนใจยอดวิวนะจ๊ะ พวกช่องปลูกผักนะ คือลงคลิปไปโดยที่ไม่ไม่ต้องสนใจยอดวิวอะลงให้มันแบบว่าถี่ๆไปเลย ลงคลิปแบบบ่อยๆอะช่องมันลอยตัว ที่สำคัญเราได้ปรับปรุงแก้ไขด้วย แล้วก็อย่าลืมเอาลง playlist ให้หมดนะ คลิปทุกคลิปเอาลง playlist นะ รู้ไหม เห็นป่ะ พวกทีมงานโปรโมทช่องเขาจะแนะนำให้เอาคลิปลง playlist เห็นไหม ทีมงานโปรโมทช่องอ่ะเขาจะสั่งให้เราไม่ใช่สั่งอะ แนะนำให้เราเอาคลิปของเราลง playlist เอาลง playlist เพราะว่าเขาจะได้ ไอ้นั่นน่ะปั่นวิวให้เราได้ เรียกว่าปั่นวิวดีกว่านะ เก็บพริกก่อน พริกเยอะมากเลย เนี่ยอย่างเงี้ยพริกแห้งๆเงี้ย ลอยๆไปตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นวางไปเลยเดี๋ยวมันเปื่อยยุ่ยมันก็ขึ้นเอง เนี่ยอย่าท้อกันนะจ๊ะเพื่อนๆเราถึงบอกอย่าไปดูช่องที่เขาโปรโมทช่องเขาจะโตเร็ว แบบบางคนบอกว่านะเพิ่งทำช่องทำไมโตเร็วจัง sub sub วิวขึ้นพรวดๆถ้าเกิด ภายในเวลาไม่นานเนี่ย สมมติเขาสร้างช่องมันก็มีอีกอะเขาซื้อช่อง ซื้อช่อง มีการซื้อขายช่อง หลายคนอาจจะไม่รู้ถ้าเขาซื้อช่องมาเนี่ย ช่องแบบเอาสักแสน sub แสน sub ราคาเท่าไหร่ไปตกลงกันเอาเอง นะ ช่องห้าหมื่น sub หรือ ช่องห้าพัน sub หรือช่องที่ผ่านกฎแล้วมันก็แล้วแต่ราคาไปตกลงกันเอาเอง นั่นแหละมันก็เป็นอย่างเงี้ยอย่าหลงมายาโซเชียลแต่พวกเรานะทำไปนะพวกช่องปลูกผักเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยลงคลิปให้บ่อยๆเข้าเดี๋ยวคนรักการปลูกผักจะมาเจอ ยิ่งอนาคตข้างหน้านะถ้าทำไปเรื่อยๆลงคลิปไปเรื่อยๆอย่างช่องบางช่องนะเขาลงคลิปถี่มากเลยลงบ่อยๆบ่อยๆนะแล้วเขาไม่กลับไปหาใครเลยนะ ไม่สนใจใครใดๆทั้งสิ้นไม่แลกซับไม่อะไรเลยเขาโตนะ โตยังไงอ่ะคนที่ติดตามเขาแบบยอดวิวยอด sub ที่เพิ่มเพิ่มมาเป็นยอดวิวคุณภาพ sub คุณภาพทั้งนั้นเลย คือคนรักการปลูกผัก แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มที่ทำช่องด้วยนะ ถ้าถ้ากลุ่มที่ทำช่องนะเขาคงจะ เออก็จะมีกลุ่มทำช่องแต่มามาส่องดูวิธีการปลูกของเขาอะ คือเขาลงคลิปตลอดลงคลิปบ่อยมาก เราก็ไปกดติดตามได้ส่วนมากคนรักการปลูกไปกดติดตามเขา คือเขาไม่กลับไปหาใครเลยคอมเมนต์เขาก็จะว่างๆหน่อย แบบนี้ทำช่องแบบนี้ดีไม่เหนื่อย ของเราแบบ ทำช่องแบบ คือเราจบการตลาดมาอย่างว่า เราก็ต้องแบบ มีสวิตใหม่ <laughs> ใช่ไหม เราก็จะต้องคอยดูแลคอย ไปหาเพื่อนๆคอยส่งกำลังใจมันจะเป็นแบบนี้ ไปแล้วงานเยอะ เยอะจริงๆแต่ก็ต้องมาอัดคลิปอัดนู่นอัดนี่งานบ้านผ้ายังปั่นไว้ยังไม่ได้นี่เลย สู้กันต่อไป ฝากช่องเกษตรช่องทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ได้ความรู้นะ ปลูกผักมาสิบปีแล้วเนี่ยบางอย่างยังไม่รู้หลายอย่างยังไม่รู้เลยต้องตามไปดูที่ช่องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถึงจะได้ความรู้นู่นนี่นั่นมาอีกเพิ่มเติมในสมองเราอีก โอเคแค่นี้ ไปละ แค่นี้นะ